ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เตรียมระวังรับฝนชุดใหม่ พยากรณ์อากาศวันนี้ และในอีกเจ็ดวันล่วงหน้าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน และพยากรณ์อากาศในอีกเจ็ดวันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรกเป็นภาพสดมวลน้ำ จากห้วยน้ำเค็มที่ไหลเข้ามาในพื้นที่อ่างประปาล้นไปตามห้วย ที่บริเวณตำบลดอนหนิน อำเภอบัวใหญ่ และตำบลโนนประดู่ อำเภอศรีดา ซึ่งเป็นเขตเฝ้าระวังน้ำล้นลำห้วยนะครับ ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจที่นี่บัวใหญ่ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เป็นภาพที่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านท่ามะกล้วยหมู่เก้า ตำบลวัดป่า โดยล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกา ได้เกิดน้ำท่วมผิวการจราจร บริเวณเส้นทางบ้านท่ามะกล้วย บ้านท่าขาว ช่วงหมู่ที่ เก้า ตำบลวัดป่า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งน้ำท่วมบนพื้นผิวการจราจร และไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ซึ่งรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ รถยกสูงผ่านได้สะดวก แต่ต้องใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณเซียนโฟน ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก พื้นที่บริเวณอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เช่นกันนะครับ ที่บริเวณแยกศรีสะอาด และแยกร่องไผ่ ซึ่งนะครับ การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบาก และยังคงมีรถหลายคัน ที่จอดดับนะครับ ต้องใช้กู้ภัย ในการช่วยเหลือประชาชน โดยนะครับได้เกิดน้ำท่วมทั้งสองจุด โดยจุดที่หนึ่ง อยู่บริเวณแยกศรีสะอาด และจุดที่สอง แยกร่องไผ่นะครับ ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจคอข่าวเพชรบูรณ์ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝน ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองลดลงนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลาง ปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทย และประเทศไทย ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทั้งบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะครับ ส่วนคลื่นลมทะเลจะมีกำลังอ่อนลง มีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ สิบหก กรกฎาคม มากที่สุดอยู่ที่ภาคเหนือ และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยฝนตกหนักในวันนี้ ยังคงมีลักษณะของการกระจุก ตกได้เป็นบางพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และบริเวณภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนรองลงมานะครับ ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนฝนน้อยที่สุดในวันนี้อยู่ที่ภาคกลางนะครับ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ แต่เป็นส่วนน้อย บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ เน้นการตกในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่กระบี่ลงไป ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝน ในอีก สิบ วันล่วงหน้า ตั้งแต่ในวันนี้ สิบหก กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดย สิบหก กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ประกอบกับแนวร่องมรสุมที่สวิงกลับขึ้นไปพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ อีสานทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณด้านตะวันออกของประเทศเวียดนาม ประเทศไทยจึงยังคงมีฝนฟ้าคะนอง อย่างต่อเนื่องนะครับ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก และบริเวณภาคใต้ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่าน บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังแรงนะครับในช่วงนี้ จากนั้นนะครับ สิบเจ็ด จนถึง สิบเก้า กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ จะลดน้อยลงนะครับ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป จนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและบริเวณภาคใต้ จะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งนะครับ มรสุมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยสรุปในวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ จากนั้น สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมฝนจะลดลงนะครับ และจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ